ทำอะไรกิน
ทอดปลา
ทอดปลา
แม่น ทอดปลานิล
ทอดปลานิล ทอดปลานิลกินฮ้อนๆ
ตก
ข้าวเช้ามื้อนี้นะครับผม เอ๊ะ โอ้ ยังอีกตัวชุดหนึ่ง
หัวมัน
หัวมัน ตัว มื้อนี้ข้าวหยัง
ข้าวผสมกัน
ข้าวผสม
แม่น
<laughs> ไปลองซื้อจากตลาดร่มเขียวนะครับผม ข้าวผสมว่าซั่น ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง ข้าวอิหยังนี่ล่ะนะครับ ข้าวพันธุ์ผสม นี่ครับ
สบายดี
สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ รักต่างวัยครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
กินข้าวเช้านะครับมื้อนี้ เมนูของเฮาง่ายๆ เด้
ปิ้งปลา
ปิ้ง บ่แม่น ทอด
โอ้ย เว้าผิดเนาะ
<laughs> ทอดปลานิลตัวหนึ่งนะครับ
เว้าผิดอิหยังก็บ่รู้
กับข้าว ข้าวนี่เป็นข้าวดำ ข้าวผสม มีไรซ์เบอร์รี่ มีไรซ์เบอร์รี่ ข้าวฮาง ข้าวกล้อง ข้าวหยังนี่ล่ะนะครับ
ผสมกัน
เพิ่นผสมกัน เป็นกิโลละเท่าไหร่นะ กิโลละ 70 บาทเนาะ ตัวนี้ซื้อมาจากตลาดร่มขาว ครับ กินข้าวคุยกัน มื้อนี้นะครับ วันที่ 1 ละ เปลี่ยนเดือนละ เปลี่ยนเดือนเป็นเดือน 11 แล้ว เป็นเดือนพฤศจิกายนแล้วเด้อ วันที่ 1 แล้วนะครับ มื้อโชค มื้อหมาน มื้อร่ำ มื้อรวยนะครับ มื้อเปลี่ยนชะตาชีวิตของคนหลายๆ คนนะครับ สำหรับผู้ที่ถืกรางวัลที่ 1 หวา
พลิกชีวิต
ผู้ที่บ่ถืกรางวัลที่ 1 ก็สู้ต่อไปเนาะ ขอพ่อใหญ่สัมฤทธิ์กับมินตาเนี่ยเด้อ
มื้อนี้เป็นมื้อพลิกชีวิตนะ แม่นบ่
แม่น พลิกชีวิตผู้ข้าเนี่ยแม่นะ เปลี่ยนเดือนใหม่ เปลี่ยน ก็ยังเป็น พ.ศ. เก่าอยู่นะครับ เดือน 11 แล้ว อีกเดือนหนึ่งยังค่อยสิสิ้นปีเนาะ เดือนหน้า ลมหนาวก็วีวีมาแล้วครับ ตอนเย็นเย็น
อากาศเย็น
บ่เย็นหลายดอก ก็เย็นสบายนะครับ ประมาณอากาศประมาณจัก 20 กว่า
เย็นพอดีอยู่ ส่ำนี้แหละพอดีอยู่
อยู่สบาย
บ่ร้อนบ่หนาว
บ่ต้องเปิดพัดลม บ่ต้องเปิดพัดลม บ่ต้องเปิดแอร์ แล้วก็บ่ต้องใส่เสื้อกันหนาว
เออ
ว่า
เมื่อคืนนี้ฝนตก
เออ ฝนตกแฮงๆ เมื่อคืน
แม่น
ซุมที่จัดการจัดงาน ซุมหมอร้องหมอลำเครื่องเสียง โอ้ย โดนฝนกันไปแซวสะเนาะครับ สู้ๆ กันไป ทุกๆ สาขาอาชีพ
หมาหลายคัก
หมามีเฮือนเดียว ตอนนี้มีบ้านหลังเดียว มี
หมาหอน อันนี้ส้มปลา
ว่า นี่ล่ะคักเลยเนี่ย
เหลืออีก
มื้อวานกินข้าวกับส้มปลา
แม่น
เหลือตอนหนึ่ง
บัดนี้เอามาปิ้งเอา เนาะ
เอาใบตองห่อ ปิ้งถ่าน
เมื่อวานถ่ายคลิปอยู่สวน
เป็นไง แรงหลายเห็นบ่
ทีแรกถ่ายอะบ่เปิดไมค์ เว้าจนสิจบ
สมน้ำหน้า
เว้าจนสิจบคลิปคอแห้งหมด อ้าว บ่เปิดไมค์
สมน้ำหน้า บ่เช็คเห็นดีก่อน ว่ามันแห้ง มันแล้ง มันขุดสวนผักบ่ได้ เมื่อคืนก็เลยฝนตกมาใส่แล้ว มันก็ตกจอดเดียวแหละ แฮงอยู่ แต่มันตกหน่อย
ตกหน่อย มันบ่ถึงทางใต้ค่ะ
เปียกมันก็เปียกแต่หน้าเทิงนั่นล่ะ
แม่น อยากกินกุ้งเนาะ
เห็นแม่ครูหอมหวนลาวว่าฝันว่าได้กินกุ้ง บ้านนี้มีผู้หนึ่งเพิ่นเอากุ้งมาฝากอีหลี กุ้งเต้นดองแดงดองแดง
นั่นความจริง
เบิ่งความจริง
ฝันคือความจริง
ก็บ่รู้ว่ามันจะเป็นเลขหรือบ่ <laughs> มันก็เป็นความจริงโพด
เออ ความจริงโพด
วันนี้กินกุ้งได้กินอีหลี
ถ้าสมมติว่าฝันว่าได้กินกุ้ง กินอยู่ในความฝันนะ มันเป็นเลข ซื้อแล้วถืก คือจั่งข้อยตอนนั้นข้อยฝันว่าได้อันปลานะ ปิ้งปลาสามตัว
ถืกเลขซ้ำ
ยังบ่ทันออกเลยเลข
ยังบ่ทันออก อ๋อ คันมันบ่ออกงวดนี้ก็ออกงวดต่อไปละ ตามไปเรื่อย
ฝันแต่งวดที่แล้ว
<laughs> อย่าเซาตาม คันเซาปั๊บออกโลด
บ่แน่ บางทีมันสิออกงวดนี้ก็บ่จัก
<laughs> คนเฮานี่จะมีความเชื่อเป็นส่วนบุคคลนะครับ มีความเชื่อ
รู้บ่ ก่อนงวดที่อันก่อนๆ มันออก 46 64 น่ะ ข้อยก็ฝันได้กินกบ
เอ้า
ว่าซื้อเลขกบ
กบนี่กอไก่บ่มันเป็นเก้าติ กบนี่เป็นสี่ติ มันมีสี่ขาบ่
แม่น
<laughs> ตีง่ายเนาะ
ซื้อมันก็ซื้อน้อยโพด มันก็ได้น้อยๆ เนาะ
ถืกเสย วาสนา 500
เท่าซุมื้อนี้ก็ยังบ่ออกเทื่อเลขกบ เลขลาว บัดนี้ไปซื้อนำ ไปซื้อเลขไทย ออกเลขไทยซ้ำ
รู้แล้วว่าเป็นหยังค่อยฝันกบได้เป็นสี่ นั่นเป็นเลขลาว เป็นเลขนามสัตว์ เลขนามสัตว์นะ เลขผีเสื้อ เลขแมงกะเบี้ย เลขหมา เลขหมู เลขงัว เลขควาย เลขนั่น เลขกบ เลขอึ่ง หยังไปทั่วทีปแล้วเนาะ
มันมาเล่าความฝันสู่ฟังบัดนี้ วันที่เท่าใดเนาะ วันที่ 22 เอ้ย บ่แม่น 21 นั่นแหละ วันที่ 21 เดือนนี้แหละ
ฝันตั้งแต่วันที่ 21 น่ะ บ่แม่น จื่อไว้เห็นบ่
เดี๋ยวฟังข้อยเว้า อันนี้คนละอัน ฝันว่ามีผู้ชาย เป็นฝรั่ง แล้วก็มันเป็นเหมือนคือจั่งเป็นหมู่เจ้านำน่ะ เพิ่นเอาแหวนมาให้สองวง แหวนสองวงเอามาให้ข้อย ข้อยก็เลยเอามาลองเบิ่ง เพิ่นว่าเอาให้ลูกเจ้าเด้อ ลูกเจ้ามีสองคนจั่งซี้นะ เออ ข้อยก็เลยเอามาลองใส่ นิ้วชี้ นิ้วซ้ายนี่ นิ้วชี้นี่ล่ะ ป๊าโธ่ แหวนงามๆ <laughs> บัดนี้ เอากุญแจรถมาให้ข้อยเด้บัดนี้ กุญแจรถละบาดไปเป็นกุญแจรถของเจ้าบัดนี้ เอ้า
เอ้า
ลาวคือมั่นใจข้อยแท้ พ่อใหญ่นี่เนี่ย หาก็เห็นกัน หาก็เห็นกัน เอ้า ลาวคือมั่นใจข้อยคักแท้วะ ลาวก็มีลูกผู้หนึ่ง เอาลูกมานำเด้ ฝรั่งหั้นน่ะ <laughs> เอากุญแจรถพวงคือจั่งของเจ้าหั้นแหละ เอามาให้ข้อย เอ้า เอามาให้ข้อย ลาวว่าลาวสิเมืออันบ้านแล้ว เมือประเทศของเพิ่นแล้วซั่นนี่ กุญแจ
สมพ่อเพิ่นมาขอเบิ่งเลขกุญแจมีเลขบ่ว่าซั่นเด้
ก็บ่รู้
โอ้ ข้อย
แปลบ่ออกมา
ข้อยเอาความ ถามความสนใจของเจ้าเลยว่าเลขกุญแจรถข้อยเบอร์ใด จำได้บ่
775 767 แม่นบ่
แม่น เป๊ะ บ่มีสลับเลยครับ 75767 นะครับ
ถืกบ่ถืกก็บ่รู้ แต่ว่ารู้ว่าเลขตัวนี้
มันมีเจ็ดสามตัว แล้วก็ที่คั่นกลางก็คือ 5 กับ 6 คือไปกินข้าวแซ่บนะ
เอาบ่
เอาอีกจักช้อนหนึ่ง
เอาเลย กินให้อิ่ม
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม เรื่องหมู่นี้นะครับ บ่แม่นเรื่องที่เฮาจะควรจะงมงายนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ยั่งยืนนะครับ ยั่งยืนก็คือการทำการทำงาน เฮามีการมีงานเฮ็ดเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ ให้เป็นยึด เป็น
แต่ว่ามื้อนั้นมันออกเลขลาวไปแล้ว เลขนะ
เฮาการเอางานดีกว่านะครับ แต่ว่าตอนก็คือว่าถือว่าเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทาง เป็นสิ่งที่ว่ามันก็เป็นความฝันของหลายๆ คนนะครับ ที่มักแนวนี้นะครับ คันว่าซั่นนะครับ รัฐบาลเพิ่นบ่สนับสนุนดอก เพิ่นบ่พิมพ์ออกมาหลายปานนั้นดอกเนาะครับ
แม่น
เพิ่นพิมพ์ออกมา โอ้ย อยู่ไสก็มี มีทุกกอกแก่แค่หัวนะครับ ซื้อลอตเตอรี่หรือยังว่าซั่นนะครับ ก็ไปซื้อนะครับ ถ้ามีความฝันได้เป็นจริงนะครับ แต่ว่ามันก็หนึ่งในจำนวนล้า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 นนะครับ ที่จะซื้อถืกนะครับ ถ้าบ่คักอีหลี ถ้าบ่ดวงดีอีหลีนะครับ วาสนาบ่มีอีหลีก็บ่ถืกดอก รางวัลที่ 1 ใบหนึ่งก็ซื้อ 100 บาทนะครับ เพิ่นพิมพ์ 80 แล้ว เอาผู้ใดซื้อ 80 ได้เนี่ยครับ ผมขอถามเนี่ย สิ่งที่รัฐบาลควบคุมนะครับผม สิ่งที่รัฐบาลเฮ็ดออกมาขายเนี่ย ผู้ใดซื้อได้ 80 บาทในบรรดาน่ะ นอกจากว่าซื้อออนไลน์ได้อยู่นะครับ ซื้อออนไลน์ได้ ผมเสี่ยงซื้อไว้อยู่สามใบงวดนี้ ซื้อออนไลน์ได้อยู่ 80 แต่ว่าผู้ใดซื้ออยู่นำบ้านเฮานี่ได้ใบละ 80 แน่นะครับ
มันก็มีอยู่เด้ มันขายอยู่ก่อ
ฮะ
มีอยู่ ฮอดมื้อเลขออกน่ะ <laughs> มันยัง
แต่เพราะว่าขายกำลังว่าสิขายบ่เบิดนี่มันบ่จั่งค่อยลด
แม่น
บ่อนเขาลด 90 หรือ 95 หนึ่งติ เป็นของขายเกินราคาที่ไม่ได้ถูกจับถูกปรับนะครับผม
มีใบละ 80 เฉพาะมื้อที่เลขออก
ลาวานี่ถ้าว่าถืกเลขงัก มักเลขงาม เอาเลขเดียวกันไปซ้อนกันสองใบ ขายใบละ 110 บาทป่ะ
แม่น
ขายใบละ 110 บาท
เลขงามเลขดัง
ถ้าเอาไปซ้อนกันเนี่ย สามใบ สี่ใบ ห้าใบ หรือ 10 ใบ โอ้โห แพงมากนะครับ ถ้ารัฐบาลฟัง ผู้ใดเนี่ยฟังก็ตรวจสอบด้วยนะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
มื้อนั้น
มันตัดความฝันของเงินคนนักเสี่ยงดวง
<laughs> มื้อนั้นอยู่อันวัดอันนั้นเฮาไปหั้นนะ ผู้หนึ่งขาย 220 ชุดหนึ่ง
แล้วบาดนี้ผู้หนึ่งขาย 200 ซื่อๆ
ข้อยก็เลยเว้าให้ลาว
บังเอิญว่าไปเลือกซื้อพัดไปเจอคนที่ขาย 220 กว่า เลขใบคู่นะครับ
บ่แม่นว่าข้อยบังเอิญไปเลือกซื้อเด้ มีหมอหนึ่งข้อยซื้อนำลาวแล้ว 200 แล้วลาวก็ไปบอกเขาว่า เออ มีเลขตัวนี้บ่
บัดผู้นั้นเลยมี
มีก็บ่แม่นเลขตัว มันเป็นเลขตัวกลับ ข้อยบ่ได้เบิ่ง เลยเอาแต่ใบเดียว ข้อยก็เลยเว้าให้ลาวว่า เอ้า เจ้าคือขายแพงแท้ บัดผู้อันอื่นเขาคือขายแต่ 200 ซั่นน่ะ แล้วก็เลยเว้า อันนั้นมันเป็นเลขของอันนั้นอันนี้
มันเป็นเลขดังบัดนี้ มีเลขดังเลขอั้นเนี่ย จ่ายครึ่ง นะครับ เป็นสิ่งเดียวที่ว่าคนซื้อบ่ต่อนะครับผม ซื้อบ่ต่อ ซื้อบ่ต่อราคา ลดได้บ่ว่าซั่น อาจสิมีผู้เราดวงหรือว่า ผู้อื่นเขาขาย 100 ผู้อื่นเขาขาย 100 เจ้าคือมาขาย 110 จังซี้นะครับ ก็มีส่ำนั้นล่ะครับ ถ้าผู้นั้นอีหลีบ่ซื้อนะครับ ไม่เอา
บ่ซื้อ
ผู้ที่อยากได้เลขจั่งใดก็ซื้อนะครับผม คือจั่งเลขชุด 10 ใบจั่งซี้ อ๋อ เลขชุด 10 ใบแทนที่จะว่าถ้าใบละ 100 มันจะ 1,000 บาท แต่ว่า 1,500 1,600 ก็ซื้อนะครับ 1,700 1,800 ก็ซื้อ
แม่น
เกือบใบละ 200 บาทก็ซื้อคือเขา เป็นหยังคือซื้อล่ะ เผื่อว่ามันถูก อ้าว เพิ่นจะพิมพ์รางวัลที่ 1 ไว้เด้ ใบหนึ่งก็ 6 ล้านเนาะ 12 ล้าน 30 ล้านจั่งซี้นะครับ 60 ล้านจั่งซี้ <laughs> โอ้ย แต่ถืกมามันก็คุ้มนะครับผม แต่ว่าดวงไผดวงมันเนาะ อันนี้เว้าให้กันบ่ได้เด้ ผู้ถืก เพราะว่า 80 90 ล้านเพิ่นก็เคยถืกมาแล้ว แต่นะครับ การที่เพิ่นได้โชคนะครับ ได้ลาภลอย เอิ้นว่าเงินฮ้อนเนาะ แต่ว่าบ่มีผู้ใดที่ใช้ได้ยั่งยืนนะครับ
บางคนว่า
มันต้องควบคู่กับการทำบุญศีลกินทานนำ
แม่น
ได้มาเพื่อว่ามาทำกุศล เพื่อว่าจะมาซอยเหลือสังคม หรือว่าเป็นการให้บุญศีลกินทาน การทาน การให้บ่ได้จำเป็นที่จะเฮาต้องไปวัดนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปวัดอย่างเดียว เราทำกับผู้ที่ด้อยโอกาส ผู้คนยากไร้ คนที่พวกเป็นคนเจ็บคนป่วยจั่งซี้นะครับ คนเจ็บคนป่วย มันก็ได้คือกันนะครับ เป็นการทานเพื่อ ไปวัดก็บ่แม่นว่าห้ามไปวัดเด้ ไปวัดก็คือบำรุงพระพุทธศาสนานั่นล่ะ ให้ศาสนาเฮายืนยาว หรือว่าให้มีการพัฒนาหยังไปเรื่อยๆ จั่งซี้ก็ดี ช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ป่วยก็คือไปบริจาคทั้งจากตามโรงพยาบาลก็ได้เป็นมุมกว้าง หรือว่าเฮาเห็นคนยากไร้ คนที่ว่าบ่มีโอกาส เฮาไปให้โตต่อโตจั่งซี้ก็ยิ่งดีนะครับ ได้ดีเด้ คือจั่งสายบุญทางเมืองลาวจั่งซี้นะครับ ก็ทำบุญให้ถูกที่ ทำดีให้ถูกคน มันจะดีนะครับ ถ้าทำดีไม่ถูกที่ ทำบุญไม่ถูกที่ ทำดีไม่ถูกคน ผลสะท้อนกลับขึ้นมาก็ไม่รู้ ก็ยังยูทูบเบอร์เจอปัญหา <laughs> ซุมื้อนี้ โอ้ ปวดหัวนำนะครับ
ปวดหัว
คนทุกข์คนจน ไม่ได้ว่าจนด้วยกำเนิดแล้วคุณจะจนต่อไป เกิดมาในที่จนคุณก็สามารถที่จะก้าวขึ้นไปสู่มหาเศรษฐีได้นะครับ ถ้าคุณมีความขยันหมั่นเพียร หรือว่ามีความพยายาม หรือว่าดวงโชคของคุณเข้าข้างคุณ แต่ว่าคุณจนแล้วนิสัยของคุณชอบจน ความจนเนี่ย คุณบ่พัฒนาเจ้าของ จิตใจยิ่งจน แล้วก็จิตใจต่ำกว่าความจนของคุณไปอีกนะครับ คือจั่งข่าวยูทูบเบอร์เนี่ย โอ้โห อันนั้นคุณจิตใจคุณต่ำเองนะครับ คุณบ่มีทางที่จะไปสู่แสงสว่างได้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
ไว้ส่ำนี้
มื้อรับโชครับหมานนะครับผม ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองนะครับผม โชคหมานสุขสู่ทุกคน ทั้งหน้าที่การงานนั่นแหละ หน้าที่การงานก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนนะครับ สู่ผู้สู่คนครับผม เจอกันคลิปใหม่ มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
สบายดี